สวัสดีค่ะ ร้านนิคมไก่ชนนะคะอ่าวันนี้พอดีของเข้าก็เลยจะมารีวิวตัวสุ่มไก่เนาะตัวเนี้ยจะเป็นสุ่มอนุบาลไก่นะคะอ่าทรงสี่เหลี่ยม จะเห็นว่า มันจะมีชั้น ตรงนี้ให้ไก่ยืน แล้วก็ข้างล่างก็จะเป็นโป่งๆไว้สำหรับว่าให้ขี้ไก่เขาลงไปได้นะ ก็สามารถทำความสะอาดได้ง่าย ๆเลย ตัวนี้ ขนาด dimension นะคะ สูงเนาะสูง แปดสิบเซน หน้ากว้าง หน้ากว้างนะ หน้ากว้างแปดสิบเซนนะคะ ส่วนด้านลึก ก็แปดสิบเซนเหมือนกัน ก็คือกว้างยาวสูงแปดสิบเซนนะคะ สามารถเปิดบนได้ เอาเงินจะ ให้ดู สามารถเปิดบนได้เนาะ เพื่อที่จะเอาไก่ออกมา ก็เปิดบนแล้วก็ เอื้อมหนีบได้ ท่านใดสอบท่านใดสนใจก็สามารถสอบถามได้นะคะอันนี้ก็จะเป็นให้ดู detail งานก่อน เขาก็จะมีความล็อก ลึกๆอ่าล็อกล็อกได้ลึกๆ สอบถามได้นะคะร้านนิคมไก่ชนค่ะ